สวัสดีครับกับผมนายชัยนรงค์พงษ์พนา วันนี้จะมาต่อวงจร เสียงเหนือแสงนะครับ มาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับ ไมค์คอนเดนเซอร์ครับ R1K โอห์มนะครับ R47K โอห์ม R10K โอห์ม R1K โอห์ม R50K โอห์ม R220K โอห์ม R280K โอห์ม R500K โอห์ม 40 ไมโครฟารัดนะครับ C 2.2 ไมโคร 400 ไมโคร สวิตช์กดติดไฟดับ หลอด LED ทรานซิสเตอร์ครับ เบอร์ 3904 ครับ volume นะครับ แบตเตอรี่ 9 โวลต์ครับ protoboard นะครับ สายจำ มาดูการต่อวงจรเลยนะครับ
Another head hangs lowly, child is slowly taken. And the violence causes silence. Who are we mistaken? But you see, it's not me, it's not my family. In your head, they are fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, they are crying. In your head, zombie, zombie, zombie. What's in your head? In your head, zombie, zombie, zombie. Oh.
Another mother's breaking heart is taken over. When the violence causes silence, we must be mistaken. It's the same old team since 1916. In your head, they're still fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, they are dying. In your head, in your head, zombie, zombie, zombie. What's in your head? In your head, zombie, zombie, zombie. Oh, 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 oh,
ครับ ต่อมามาดูการทดลองวงจรเลยนะครับ โล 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 เราจะเห็นหลอด LED กระพริบนะครับ ตามจังหวะที่เราพูดนะครับ โล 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 ครับ จากการทดลองนี้นะครับ เมื่อเราพูดใส่ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ จะถูกเปลี่ยนสัญญาณไฟฟ้านะครับ ส่งผ่าน C1 ไปขยายให้มีกำลังแรงขึ้นนะครับที่ Q1 นะครับ หลังจากนั้นจะส่งไปยังขาเบสนะครับ ของทรานซิสเตอร์ 2 นะครับ คือขานี้นะครับ ทรานซิสเตอร์ 2 นะครับ เพื่อควบคุมการสว่างของ LED นะครับ ให้เปล่งแสงออกมาตามที่เราพูดนะครับ ถ้าเราพูดเสียงดังนะครับ ไมโครโฟนจะมีสัญญาณไฟที่มีความแรงมากนะครับทำให้หลอด LED กระพริบนะครับ ตามจังหวะนะครับ แต่ถ้าเราพูดเสียงเบานะครับ หลอด LED ก็จะไม่กระพริบเลยนะครับ แสงที่เปล่งออกมานี้นะครับ สรุปได้ว่ายิ่งเราพูดเสียงดังนะครับ ก็จะทำให้หลอด LED สว่างมากนะครับ แต่ถ้าเราพูดเสียงเบานะครับ หลอด LED ก็จะไม่มีความสว่างนะครับ ถือจะไม่กระพริบเลยนะครับ กับผมขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับ